เริ่ม tweak แรกเลยนะ อันนี้ กด double click แล้ว yes แล้วก็ไป recom ใช้แล้วรู้สึกไม่เหมือนเดิมมาทำเหมือนเดิมแล้วก็ recom ใหม่ ส่วนไอ เสียเนี้ย ขออธิบายเลย ยิ่งเลขเยอะก็คือว่าเกมยิ่ง smooth แต่จะรู้สึกขยับแล้วมันเหมือนตามมันไม่ค่อยตามอะ ส่วนเลขศูนย์เนี่ยหมายถึงว่า คอม render ปุ๊บส่งตรงมาเลยทำให้รู้สึกตอบสนองไวมากลื่นมาก ก่อนที่จะเลือกแต่ละอันอันเนี้ยสมมติอะผมเลือกศูนย์ผมก็คลิกเข้าไป edit มันก่อน แล้วก็จะเอาค่าตรงเนี้ยมาวางใน regedit แล้วพอผมมาอยู่ที่หน้า regedit ก็มาที่ไอ้ศูนย์ศูนย์ folder ตรงนี้ จิ้มตรงไหนสักตัวแล้วก็พิมพ์ dr บนคีย์บอร์ด แล้วก็เราจะมาเจอกับ driver การ์ดจอของเรา ใครที่ มีเลข ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง อะไร ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ เยอะเนี่ย ก็ไปไล่หาหาดูว่า driver การ์ดจอเราอยู่ที่ไหน ถ้าสมมติ driver การ์ดจอเราอยู่ สอง ก็มาตั้งตรงนี้เป็น ศูนย์ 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 สอง แล้วก็ Ctrl S save ปิด แล้วก็มา double click กด yes recom แค่นี้